หนึ่งในสาเหตุการตกของโดรนระหว่างการบินฉีดพ่นเกิดจากการบินโดรนติดชิดขอบแปลงมากเกินไป เพราะฉะนั้นเราจึงใช้วิธีการบินแบบบังคับด้วยมือ เพื่อเก็บขอบแปลงและฉีดพ่นไปในตัว เพื่อป้องกันความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุโดรนตกนั่นเองครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคู่หูดูแลโดรนเกษตรคูโบต้า คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการป้องกันเพื่อลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุโดรนตก และวิธีการนี้ยังช่วยประหยัดพลังงานแบตเตอรี่ในการใช้งานอีกด้วยครับ นั่นก็คือเทคนิคการใช้งานโดรนแบบมืออาชีพนั่นเองครับ การสร้างแผนที่การบินฉีดพ่นด้วยโดรนมีข้อดีดังนี้ครับ หนึ่ง ไม่ต้องบินเก็บขอบแปลงหลังจากฉีดพ่นเสร็จ เพื่อประหยัดเวลาในการทำงานครับ สอง ป้องกันการบินโดรนชิดขอบแปลงมากเกินไป ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้โดรนตก เรามาเริ่มทำความรู้จักการเข้าใช้งานโดรนและฟังก์ชันการใช้งานบินสร้างแผนที่กันเลยครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต เพื่อการสร้างความแม่นยำของแผนที่ และการสร้างความแม่นยำของตำแหน่งตัวโดรนครับ สำหรับวิธีการเข้าฟังก์ชันการบินโดรนสร้างแผนที่ เราไปรับชมกันเลยครับ โอเคครับ ก่อนการขึ้นบินนะครับ เราก็ก็ต้องตรวจสอบสัญญาณ รีโมทกับตัวโดรนนะครับ ว่าเชื่อมต่อกันหรือเปล่านะครับ ก็มาดูเช็คที่จุดสีเขียว ก็มันจะขึ้นสีเขียวแบบนี้นะครับ เสร็จปุ๊บก็มาดูที่ตัว Wi-Fi นะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi เสร็จสิ้นนะครับ ต่อไปก็เข้ามาที่แผ่นสนามก็กดสร้างได้เลยครับ
รั้งแขนเครื่องบินทั้งหมดเพื่อป้องกันความเสี่ยงด้านความปลอดภัย
เข้าไปที่ บินเครื่องบินตอนนี้ก็กดที่เริ่มการวัดได้เลยครับ
เริ่มการวัด
ต่อไปก็ start drone ครับ บินไปที่จุดเริ่มต้น เราก็กด mark จุดครับ add waypoint ซี สอง
เพิ่ม waypoint สำเร็จแล้ว
ต่อไปก็กดพ่นสเปรย์ครับ ตำแหน่งต่อไปก็กด add waypoint ซี สอง ครับ เพื่อเพิ่มจุดครับ
เพิ่ม waypoint สำเร็จแล้ว
มาถึงตำแหน่งสุดท้ายนะครับ ก็กด add waypoint ซี สอง เราจะเห็นได้ว่ามันเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ
แล้ว
อ่า แล้วเส้นลายการบินจะถูกสร้างขึ้น ต่อไปก็มาจุดโฮมครับ แล้วก็ทำการบินลง กดหยุดสเปรย์ครับ
Enable spraying.
ต่อไปเราก็กด calibration point เพื่อ mark จุดในการบินขึ้นครับ เราเห็นไอคอนไอคอนเป็นรูปดาวนะครับอพอเราปรับตั้งเส้นลายการบินเสร็จสิ้นนะครับเราก็กดที่สิ้นสุดการวัด
สิ้นสุดการวัด
แล้วก็ทำการเซฟไฟล์ครับ ต่อไปผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับเทคนิคการบินโดรนเพื่อสร้างขอบแปลงแบบมืออาชีพกันครับการสร้างขอบแปลงในลักษณะนี้เหมาะสำหรับแปลงที่มีมุมหลายมุมอย่างเช่นเป็นรูปลักษณะสี่เหลี่ยมและรูปวงกลมการบินโดรนในลักษณะนี้นะครับเราต้องใช้โดรนบินวาดภาพก่อนและค่อยสร้างแผนที่ทีหลังเรามารับชมกันเลยครับ ก็เข้าไปที่แผ่นสนามเลยนะครับ กดเข้าไปครับ
เรดาร์การหลีกเลี่ยงอุปสรรคถูกบินใช้งานบินด้วยความระมัดระวัง
ต่อไปก็เข้าที่เมนู
โดยใช้เรดาร์ก่อเลี่ยงอุปสรรค
บินเครื่องบิน
รัดแขนเครื่องบินทั้งหมดเพื่อป้องกันความเสี่ยงด้านความปลอดภัยที่อาจเกิดขึ้น
โอเคครับ ต่อไปก็ทำการกด เริ่มการวัด
เริ่มการวัด
เห็นเมนูขึ้นมานะครับก็ทำการ start โดรนครับ
บินขึ้น
บินขึ้นนะครับ
บันทึกจุดเริ่มต้นแล้ว
แล้วเข้าไปที่จุดเริ่มต้นแรกนะครับ ก็ทำการพ่นสเปรย์ พ่นสเปรย์เลยนะครับ
Enable spraying.
ก็บินไปตามขอบ ที่เราต้องการเลยนะครับ เมื่อกลับมาที่จุดเดิมก็เสร็จสิ้นนะครับก็กดโดรนลงจอดนะครับ เมื่อทำการ stop โดรนแล้วต่อไปก็เราจะสร้างแผนที่ โดยกดที่ add waypoint ซี สอง นะครับ
เพิ่ม waypoint สำเร็จแล้ว
จะเห็นไอคอนสีม่วงนะครับก็ลากไปที่จุดที่เราวาดไว้ แล้วกดต่อไปก็กด add waypoint ซี สอง ครับ เราจะเห็นเส้นลายนะครับสีขาวที่เราวิ่งเมื่อกี้
เพิ่ม waypoint สำเร็จแล้ว
ต่อไปก็ add waypoint ซี สอง อีกครั้งครับ
เพิ่ม waypoint สำเร็จแล้ว
เราจะเห็นจุดสีม่วงครับ ทีนี้เราก็กด add waypoint ซี สอง อีกครั้งหนึ่งนะครับ
เพิ่ม waypoint สำเร็จแล้ว
แล้วก็ลากมาที่จุด จุดนี้นะครับเป็นขอบสนาม ต่อไปนะครับเราก็มากด calibration point นะครับ แล้วกดโอเคครับ
การสอบ
จะเห็นไอคอนรูปดาวขึ้นนะครับเพื่อกำหนดจุดการบินขึ้นครับ ต่อไปก็สิ้นสุดการวัดครับ ปุ่มสีแดงครับ
สิ้นสุดการวัด
แล้วเราก็มาตั้งเส้นลายครับ เส้นลายการบินครับ อ่าไอคอนสีเหลืองนี้นะครับให้มันบินแบบแนวตรงนะครับ หรือว่าแนวขวางนะครับสองแนวได้ได้หมดเลยนะครับ ต่อไปก็จะทำการตั้งเส้นระยะห่างของขอบสนามนะครับเมื่อกี้เราบิน ขอบสนามเนี่ยเรา ทำการฉีดพ่นขอบสนามเก็บไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถตั้งขอบสนามให้ให้ กว้างออกไปได้เลยนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า เมตรนะครับเพื่อป้องกันความเสี่ยงต่อการบินชนสิ่งกีดขวางนะครับ ตามขอบสนามนะครับก็กดตกลงเลยครับ ตกลงเสร็จปุ๊บเราก็กดเซฟไฟล์ครับ แล้วก็ตั้งชื่อครับกดบันทึกครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนคลิปวิดีโอที่เราได้สอนไปก็คือฟังก์ชันการใช้งานโดรนเพื่อลดความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุนะครับของโดรน เค ดี วัน ใครมีข้อสงสัยอยากให้ทำคลิปวิดีโออะไรเพิ่มเติมสามารถพิมพ์มาใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยครับหากท่านใดถูกใจคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ